สวัสดีครับผมหนพัมพยากรณ์ครับวันนี้จะมาไขดวงชะตาราศีไหนในช่วงสัปดาห์นี้นะครับดวงปังการเงินสะพัดคึกคักแบบที่สุดเลยนะครับผมได้แก่ผู้ที่เกิดแต่วันที่ สิบหก กรกฎาคมถึงวันที่ สิบหก สิงหานะฮะหรือท่านที่ลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎนั่นเองนะฮะในขณะที่ราศีอื่นเนี่ยพระอาทิตย์เสียเอ่ยพระอังคารแกล้งเอ่ยเห็นไหมมันจะวนๆอยู่แค่นี้นะพระเสาร์แย่ราหูแย่ไอเนี้ยมันแย่ของมันอยู่แล้วมนุษย์อยู่ช่างมันเลยมันจะมีดาวจรอยู่สองดวงที่จรสามสิบวันกับสี่สิบห้าวันก็คือพระอาทิตย์กับพระอังคารแกล้งนี่แหละนะจะมีแค่กรกฎเท่านั้นครับที่ดาวสองดวงนี้ไม่ทำร้ายแถมยังช่วยแบบผุดๆเลยนะเพราะพระอังคารของกรกฎนั่นคืออะไรครับเจ้าเรือนการงาน ช่วงต้นเดือนมันอยู่เรือนวินาศก็จริงเนี่ยก็เรียกว่าหืมสะบั้นหันแหลกเลยนะฮะแต่สัปดาห์นี้พระอังคารท่านเดินมาทับจุดเกิดคือกลุ่มลัคนาท่านนะแถมพระอาทิตย์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนกระดุมพระหรือเรื่องการงานหรือการเงินเนี่ยการกระดุมพระแปลว่าการเงินนะมาทับร่วมใช่ครับพระอังคารพระอาทิตย์มันคู่ศัตรูโทษในลัคนาแถมมันตีกันในลัคนาท่านแต่คราวนี้ปั๊บเนี่ยมันจะเกิดความผิดพลาดขัดแย้งในการทำงานหรือการหาเงินแต่ว่าแก้ได้ขอแค่ท่านไม่โลภมากแค่นั้นเองท่านไม่ลงทุนที่มีความเสี่ยงจุดนี้ก็จบแล้วนะฮะมันรอดแล้วนะฮะฉะนั้นปั๊บในช่วงสัปดาห์นี้ใครที่กำลังรอกู้แบงก์รอกู้ตังค์เหมาะมากลุยเลยครับรวมถึงทวงหนี้ทวงเลยมึง work นะฮะใครที่กำลังหางานใหม่หรือว่ารอรอสมัครงานพวกนี้นะครับ work สัปดาห์นี้ลุยเลยนะครับผมแต่อย่าให้ไปทำร้ายตัวเองด้วยการลงทุนที่มีความเสี่ยงใครชวนอะไรแล้วเดี๋ยวให้ลงทุนห้าบาทได้ห้าล้านในปัญญาอ่อนกูบอกเลยนะครับผมลงเอางี้ลงนิดเดียวนะ แบบมันจะมีคำพูดชวนเลยแบบลงนิดเดียวก็ได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะผมผมบอกเลยนะฮะชิบหายมาหลายคนนะครับฉะนั้นจุดนี้นะครับผมระมัดระวังขอแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวฉะนั้นทำอะไรแล้วแต่ปั๊บทำได้หมดเลยนะครับแต่ที่มีความเสี่ยงนั้นอย่าเปรี้ยวอย่าลองทำในช่วงสัปดาห์นี้แค่นั้นก็พอ